ไฟฟ้าที่จีนนี่แข่งขันกันสูงมาก นี้พาลูกมาเดินห้างค่ะ ก็มาเจอรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ออกมาอีกแล้ว ซึ่งรุ่นหลังๆเนี่ยจะมีการเปิดประตูรถแบบว่าปีกนกสวยงามมากเลย ข้างในนะคะก็ยังคงเน้นจอใหญ่แล้วก็การตกแต่งที่สวยแล้วที่ทราบข้อมูลมานะคะจากการสอบถามเซลล์ก็คือเขาบอกว่านี้นะคะ
ชาร์จแบตกี่นาที สี่ห้าร้อยโลสิบห้านาทีเหรอ
ชาร์จแบตก็ประมาณ สิบห้า นาทีก็จะวิ่งได้ประมาณ สี่ห้าร้อย โลอยู่นะแล้วสองรุ่นนี้นะคะ ที่พามาดูก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะทุกคน จริงอ่ะสองรุ่นนี้จะมีความคล้ายคลึงกันมากนะ แต่แตกต่างกันที่ตรงประตูค่ะ ก็อยากลองเข้าไปนั่งดูว่ามันจะเป็นยังไง เข้าไปปุ๊บอ้าวพี่คะมันปิดประตูยังไงคะเขาบอกว่าแค่เหยียบเบรกนะคะ ประตูก็คือปิดเลย ก็ถ้าจะเปิดประตูก็คือกดปุ่มด้านข้างนะคะ ประตูปีกนกก็จะเปิดขึ้น ตอนที่เรานั่งเรารู้สึกว่าข้างในเนี่ยมีความแบบแข็งแรง เบาะเบอะก็คือดูดีมากนะคะนึกว่ารถราคาคันละแบบหลายล้านคนขายรถที่นี่ก็คือว่า information แน่นมากพูดเก่งสุดๆฟังแล้วก็คือรู้สึกเคลิ้มแล้วแบบอืมอยากจะได้รถอย่างนี้สักคันหนึ่งความพิเศษของรถคันนี้นะคะ
นะป้าคันนี้เท่าไหร่นะ คันนี้เท่าไหร่นะ เออสีว่า เก่งนะว่าไม่ได้ มีขายสติ๊ก ประมาณล้านล้านหนึ่งล้านสอง
ก็คือด้านหลังเนี่ยทุกคนจะเห็นเป็นเทอร์โบใช่ไหมน้องเทอร์โบอันนี้นะคะ จะใช้คำสั่งเสียงก็คือจะปิดหรือจะเปิดก็ได้ แล้วเราก็ถามเรื่องแบตเตอรี่ค่ะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงเนี่ยก็จะมีคนบอกว่าแบตเตอรี่จะต้องเปลี่ยนบ่อย แต่ว่าในจีนเนี่ยเขามีการพัฒนานะคะว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนบ่อยเลยค่ะ แต่ก็นะที่จีนเนี่ยมีรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆออกมาเยอะมากที่เข้าในไทยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่แบบเรียบๆเนาะบอกราคาไปเลยค่ะว่าสองรุ่นนี้ราคาล้านกว่าบาทเองนะ